ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปิดใช้ สถานีรถไฟลพบุรีแห่งที่สองครับ ก็ ลพบุรีนั้นมีสถานีรถไฟอยู่สองแห่งนะคือแห่งเก่าอยู่ใกล้พระปรางสามยอด และก็สถานีรถไฟแห่งใหม่เรียกว่าสถานีรถไฟลพบุรีสองนะเปิด ให้บริการ อยู่ที่ท่าวุ้ง รองรับขบวนรถด่วนพิเศษรถด่วนรถเร็ว ที่มีปลายทางไปทาง เหนือก็คือเด่นชัยเชียงใหม่สำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนครับมาแวะ ชม สถานีรถไฟลพบุรีแห่งที่สองซึ่งเป็นแห่งใหม่ ก็เดินทางออกมาจากบ้านแต่เช้าเลยนะครับ โครงการรถไฟทางคู่ช่วง ลพบุรีปากน้ำโพมีระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรแบ่งเป็นสามสัญญาครับก่อสร้างงานโยธาเสร็จไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองสัญญาได้แก่สัญญาที่หนึ่งช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมสามสิบสองกิโลเมตรแล้วก็สัญญาที่สองช่วงท่าแคปากน้ำโพอีกหนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรส่วนสัญญาที่สามเป็นงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณและก็โทรคมนาคมครับได้ผลงานอยู่ที่ราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการรถไฟก็จะเปิดบริการเดินรถไฟทางคู่บางส่วน และก็บางส่วนก็เปิดไปแล้วนะฮะช่วงโคกกระเทียมปากน้ำโพนี่เปิดไปตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้ระบบทางสะดวกอิเล็กทรอนิกส์แบบ e-token นะฮะเนื่องจากยังติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณไม่เสร็จ ก็มีการปรับเปลี่ยนเวลาเดินรถไฟสายเหนืออยู่ถึงห้าขบวนตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาทั้งนี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับ การเปิดให้บริการรถไฟทางคู่สายเหนือทั้งหมดเลยส่วนสถานีรถไฟลพบุรีสองนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ งานสัญญาที่หนึ่งช่วงบ้านกลับโคกกระเทียม ก็ก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ในแนวเส้นทางใหม่นะเพื่อ เบี่ยงแนวเส้นทางเดิมที่ผ่านเข้าตัวเมืองลพบุรีเนื่องจากข้อจำกัดทางด้านพื้นที่ของแหล่งประวัติศาสตร์และก็โบราณสถาน ลดผลกระทบของพระปรางสามยอดและก็โบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี ก็ได้ก่อสร้างทางรถไฟขนานไปกับทางหลวงหมายเลขสามหกหกซึ่งเป็นทางเลี่ยงเมืองของลพบุรี เป็นโครงสร้างทางรถไฟยกระดับที่ยาวที่สุดนะฮะสิบเก้ากิโลเมตรความสูงเฉลี่ยนั้นอยู่ที่สิบแล้วก็ยี่สิบเมตรเฉลี่ยกันไปมาสำหรับขบวนรถไฟที่จะย้ายไปสถานีลพบุรีสองที่ท่าวุ้งก็มีรถไฟเที่ยวขึ้นเจ็ดขบวนนะครับเจ็ดขบวนนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ด่วนพิเศษที่เจ็ดไปเชียงใหม่ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นรถไปเด่นชัยนะครับรถเร็วแล้วก็รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้ากรุงเทพอภิวัตรไปเชียงใหม่ ด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่เก้าครับรถ ด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ กรุงเทพอภิวัตรปลายทางเชียงใหม่ ด่วนพิเศษที่สิบสาม ก็ไปเชียงใหม่ขบวนรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพอภิวัตรไปเด่นชัย และก็ ขบวนรถด่วนห้าหนึ่งกรุงเทพอภิวัตรเชียงใหม่ ทั้งหมดนี้ก็จะ ใช้บริการที่สถานีรถไฟลพบุรีสอง ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเวลานิดหน่อย เพิ่มขึ้นมาเร็วขึ้นครับในส่วนของเที่ยวล่องเจ็ดขบวนก็จะประกอบไปด้วย รถเร็วหนึ่งศูนย์แปดมาจากเด่นชัยขบวนรถด่วนห้าสองจากเชียงใหม่ขบวนด่วนพิเศษที่สิบสี่ จากเชียงใหม่ขบวนด่วนพิเศษอุตราวิถีที่สิบจากเชียงใหม่ ขบวนรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองจากเด่นชัย ขบวนด่วนพิเศษที่แปดซึ่งเป็นรถดีเซลรางแดวูนะฮะ ก็จากเชียงใหม่เหมือนกันแล้วก็ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์สองจากเชียงใหม่ ส่วนขบวนรถธรรมดารถชานเมืองและก็รถท้องถิ่นนั้นก็ยังจะไปจอดที่สถานีรถไฟลพบุรีที่เดิม ซึ่งอยู่ในเมือง ทั้งนี้การ จะเปิดตรงนี้นะฮะกรมขนส่งทางรางก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบประเมินสถานีลพบุรีสองภายใต้โครงการประเมินคุณภาพสถานีขนส่งทางราง ก็ถือว่าผ่านไปหมดครับตรวจสอบแล้วเอ้าผ่านหมด พร้อมเปิดให้บริการในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ ถ้าใครที่เล่นโซเชียลอยู่นะฮะจะเห็นว่ามันมีเรื่องราวดราม่ากันอยู่ ว่า จะเปิดแล้วแต่ว่าใน สถานีเนี่ยเท่าที่ไปดูครับ <laughs> มันอยู่กลางทุ่งนา แล้วไม่มีรถราม้าช้างหรือว่าระบบสาธารณูปโภคอื่นๆนะที่มารองรับ จะมีก็เพียงประกาศนะในส่วนของ กองจัดการเดินรถเขตสามของการรถไฟก็ประกาศตารางเวลารถไฟ สิบสี่ขบวนขึ้นเจ็ดลงเจ็ดนะฮะขบวนขาขึ้นเจ็ดขบวนขาล่องเจ็ดขบวน ก็รวมสิบสี่ขบวนที่จะจอดที่สถานีรถไฟลพบุรีสอง แล้วก็มีการจัดนะตลาดตารางเวลาการให้บริการของรถสองแถวที่จะเชื่อมต่อระหว่างสถานีรถไฟลพบุรีหนึ่งแล้วก็ลพบุรีสอง แล้วก็พื้นที่ต่างๆในเมืองตั้งแต่ช่วงเวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหกโมงครึ่งหกโมงเย็น ความถี่ประมาณสามสิบนาทีค่าโดยสารสิบห้าบาทยี่สิบบาท ทีนี้ที่เขาประกาศมามัน รถมันเดินทางถึงแค่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะรถหมดแล้ว ซึ่งส่วนมากรถเร็วรถด่วนพิเศษวิ่งช่วงเย็นครับช่วงกลางคืน มีรถช่วง ช่วงกลางวันนี้ก็จะมีขบวนเจ็ดขบวนรถเร็วหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ยังพอทำเนานะฮะ นอกนั้นจะเป็น รถเร็วที่ตอนค่ำหมดเลยอย่างขบวนหนึ่งศูนย์เก้าอาจจะพอ ไปวัดไปวาได้นะครับหนึ่งศูนย์เก้านี่ออกประมาณบ่ายสองสิบห้านาทีจากกรุงเทพอภิวัตร ไปถึงลพบุรีอาจจะสักเย็นๆ ใครที่นั่ง จากกรุงเทพไปก็ลงไม่น่ามีปัญหาหรือว่าอาจจะไปเปลี่ยนไปใช้เป็นรถชานเมืองก็ได้ครับ แต่ผู้โดยสารขาล่องครับจากเชียงใหม่ถ้ามาลง ที่ลพบุรีสองอันนี้เหนื่อยเพราะว่ามาถึงเช้ามืดครับขบวนทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนี่ก็จะมีอย่างขบวนเก้าเนี่ยไปถึง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีถ้าผู้โดยสาร จากในเมืองจะมาขึ้น ที่ลพบุรีสองนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าต้องหารถ โดยสารนะแต่ถ้ามีรถส่วนตัวญาติพี่น้องไม่เป็นไรครับขบวนสิบสามครับ ออก จากกรุงเทพอภิวัตรไปถึงลพบุรีสี่ทุ่มหกนาทีนี่ก็ใครจะขึ้นขบวนสิบสามนี่ก็ สี่ทุ่มครับซึ่ง การประกาศออกมาว่ามีรถบริการถึงหกโมงเย็นนั้นมันก็แบบ <laughs> มันคนละทางนะครับรถโดยสารมันมีไม่ถึงเวลานั้นที่จะมีผู้โดยสารทั่วไปที่อาจจะต้องพึ่งพารถไฟนั้นไปได้ ใช้บริการได้อย่างรถเร็ว หนึ่งศูนย์เจ็ดถึงสี่ทุ่มสี่สิบแปดขบวนด่วนห้าหนึ่งไปถึงหกทุ่มครึ่ง แล้วก็ขาล่องครับ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์แปดมาถึงตีสองยี่สิบขบวน รถด่วนห้าสองมาถึงตีสองห้าสิบสามเนี่ยนี่คือเวลาที่เขากำหนดมา แล้วก็ขบวนด่วนพิเศษที่สิบสี่ตีสามสามสิบเก้าขบวนด่วนพิเศษที่สิบมาถึงตีสี่ยี่สิบ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเวลากลางคืนหมดเลยครับ มาจากทางเหนือ ซึ่ง อันนี้แหละครับ ถ้าผู้โดยสารที่ไม่มีญาติพี่น้องมารอรับแล้วก็ต้องนั่งรถจากเหนือ มาลงที่ลพบุรี อาจจะมีปัญหากันนิดหนึ่งก็ต้องปรับตัวกันนะครับ ปรับตัวกันส่วนผู้โดยสารที่จะเดินทางจากกรุงเทพไปลพบุรีมันมีรถ เยอะอยู่นะฮะในช่วงเย็นก็จะมี รถขบวนสามศูนย์หนึ่ง รถสามหนึ่งเจ็ดอะไรพวกนี้เป็นรถชานเมืองซึ่งไปถึงลพบุรีอยู่ยังพอมี หรือว่าจะเป็นรถธรรมดาก็ยังมีรถไปถึง ลพบุรีได้ก็เข้าไปที่สถานี ลพบุรีหนึ่งลพบุรีเก่านะครับ ก็พาทุกคนมาชมนะฮะแล้วก็โอ้โห ทางรถไฟนะฮะยาวไกลนะสิบเก้ากิโลเมตรนี่ทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่ สุดลูกหูลูกตาครับ ขับรถดูกันตลอดแนว วันนี้ก็พาทุกคนมารับชมแล้วก็รับรู้ถึง เรื่องราวของลพบุรีสอง ซึ่งผมก็มาเห็นด้วยตาแล้วคือมาเห็นครั้งก่อนนะเคยมาทีนึง แต่ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้เลย เห็นด้วยตาแล้วก็เก็บไว้เป็นความประทับใจ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีโอกาสว่าง ก็เลย ขับรถไปดูซะหน่อย เห็นเขาดราม่ากันที่ ในโลกโซเชียล เอ้แวะมาดูสักนิดหนึ่งอ้าวมันโอ้โหอยู่กลางทุ่งนาจริงๆ แต่ทั้งนี้ต้อง ดำเนินมาตรการอื่นๆมารองรับนะฮะแล้วรอบๆนะสมมุติว่ามีคนมาดึกอยากจะพักผ่อนอยากจะหาที่นอนลง ลงโรงแรมนี่มันไม่มีเลยนะมีแต่ทุ่งนาจริงๆอันนี้ก็ต้องรอให้ความเจริญมันคืบคลานเข้ามาหา สถานีลพบุรีแห่งที่สองเพราะว่าสถานีรถไฟนั้นมาแล้วครับ เหลือความเจริญบ้านเรือนผู้คนโรงแรมร้านอาหาร ค่อยตามหลังมาก็ต้องมาดูกันแหละครับ เราก็ต้องปรับตัวนะฮะจะ ให้รัฐจัดให้หมดทุกอย่างก็กระไรอยู่ ก็ต้องรอว่ามันจะมีอะไรคืบหน้าหรือว่าเขาจะปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มอะไรมาให้ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องปรับตัวครับทำอะไรไม่ได้ครับเราต้องปรับตัวเรา วันนี้ก็สวัสดีครับ